เรามีระบบ Spider Group นะครับช่วยสร้างสินทรัพย์มนุษย์ให้กับคุณและ downline คุณนะครับ นี่คือตัวอย่างของร้านค้าที่มีระบบและไม่มีระบบนะครับ ซ้ายกับขวาอันไหนมีระบบครับ ขวาเซเว่นอีเลฟเว่นมีระบบถูกไหมครับเซเว่นมีการวิจัยแล้วว่าตู้น้ำต้องอยู่ในสุดและระหว่างทางเดินไปหยิบน้ำจะต้องวางสินค้าที่ล่อใจให้คนเนี่ยซื้อระหว่างทางเดินให้ได้ เพราะเขารู้แล้วว่าคนที่เดินข้างนอกจะต้องหิวน้ำ จะซื้อน้ำฉันไม่ขายน้ำอย่างเดียวฉันจะขายอย่างอื่นให้คุณด้วยเขาวิจัยแล้วว่าให้วางของตามนี้แล้วจะขายได้เยอะครับ ส่วนร้านโชห่วยมีวิจัยไหม ไม่มีเขาเรียกว่าร้านเปิดร้านตามใจกู ตามใจฉันนะครับอยากจะวางตรงไหนก็วางนะครับ ทางขวานี้เขาวิจัยแล้วครับดังนั้น เซเว่นอีเลฟเว่นคือตัวอย่างของระบบครับธุรกิจไหนที่ไม่มีระบบเจ้าของจะต้องเฝ้าร้านจนตายครับ ต้องขายของจนตาย โอเคบางคนอาจจะไม่เฝ้าร้านนะครับขายของออนไลน์คุณก็ต้องขายของออนไลน์จนตายเหมือนกันครับ ไปเอาสินค้าไปส่งสินค้าให้ลูกค้าจนตายเหมือนกันครับดังนั้นขายออนไลน์ไม่ได้แปลว่า passive นะครับมันขึ้นอยู่กับวิธีขายว่าคุณขายแบบ Lazada หรือคุณขายแบบ ส่งของให้ลูกค้าครับ ถ้าขายแบบ Lazada นั่นแหละโอเค passive income ขายแบบขายดี .com อย่างนั้นนะ passive ขายแบบส่งของให้ลูกค้านี่ active โคตรๆนะครับ แต่ถ้าคุณทำธุรกิจที่มีระบบทำงานให้จะพบอิสรภาพครับ สังเกตง่ายๆครับธุรกิจไหนที่ไม่มีระบบเราจะเจอเจ้าของนั่งเฝ้าร้านครับ เคยไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเจอเถ้าแก่ลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหมครับ นั่นคือตัวอย่างของธุรกิจที่ไม่มีระบบครับเคยไปซื้อเสื้อแล้วเจ้าของร้านกำลังเฝ้าร้านอยู่ไหมครับ นั่นคือตัวอย่างธุรกิจที่ไม่มีระบบครับ เราเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นเคยเจอเจ้าของไหมครับ ทำไมไม่เคยเจอรู้ไหมครับ เพราะเจ้าของอิสรภาพไปแล้วครับ เขาไม่จำเป็นต้องมาเฝ้าร้านครับเขามีระบบทำงานแทนครับ นี่คือตัวอย่างของเรื่องระบบครับ กูรูระดับโลกหรือโค้ชระดับโลกนะครับ T. Harv Eker ผู้เขียนหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้านเขากล่าวไว้นะครับ จงทำให้ธุรกิจของคุณดำเนินไปได้แม้จะปราศจากตัวคุณ ทำให้ธุรกิจของคุณกลายเป็นแฟรนไชส์ให้ได้ครับ ถ้าธุรกิจไหนที่คุณต้องเฝ้าร้านเราไม่เรียกว่าธุรกิจครับเราเรียกว่างานประจำที่จ้างตัวเองทำงานครับ งานประจำมีทุกอย่างนะครับมีตั้งแต่เฝ้าคอมพิวเตอร์6ตัวนั่งดูหุ้นหรือ Forex ว่าจะขึ้นจะลง หรืองานประจำที่นั่งรับออเดอร์ตอบคำถามลูกค้าแล้วนั่งส่งของ วิ่งไปกลับไปรษณีย์นะครับส่งของให้ลูกค้านี่ก็งานประจำทั้งสิ้นครับเปิดร้านนั่งเฝ้าร้านก็งานประจำทั้งนั้นครับ คุณจ้างตัวเองทำงานครับ ดังนั้นวันนี้ระบบคืออะไรคือการใช้เครื่องมือที่เหมือนกันอย่างเป็นระเบียบ ในระบบเรามีเครื่องมือ3อย่างครับสื่อ CD หนังสือคู่มือนะครับ2รอบประชุมต่างๆและสัมมนาต่างๆในการพัฒนาคน3คนที่มีระเบียบครับ วิธีทำง่ายมากเอาตัวเราและทีมงานทั้งหมดเข้ามาใช้เครื่องมือสื่อรอบประชุมและเป็นคนมีระเบียบครับ ดังนั้นผมขอเสนอนะครับแค่คุณมีระเบียบคุณก็จะใช้ระบบได้ครับ คนไม่มีระเบียบก็ไม่ได้ใช้ระบบระบบคือการใช้เครื่องมืออย่างเป็นระเบียบครับ นี่คือตัวอย่างสินทรัพย์มนุษย์ใช่ไหมครับวิธีทำง่ายมากครับทำตัวคุณและทีมงานทั้งหมดเป็นสินทรัพย์มนุษย์ด้วยการส่งตัวคุณและ downline มาเข้า Spider Group โรงเรียนสอนธุรกิจแล้ว Spider Group จะสร้างคนของคุณและตัวคุณให้กลายเป็นสินทรัพย์มนุษย์ครับ อย่าเลือกธุรกิจเครือข่ายเพราะสินค้าดี อย่าเลือกเพราะแผนดีจงเลือกเพราะเขามีระบบดีครับ อย่าไปซื้อของเซเว่นเพราะเซเว่นสาขานี้ขายของที่ดีที่สุดในโลกแต่ คุณเลือกเข้าเซเว่นเพราะเซเว่นมันระบบมันเหมือนกันทั่วโลกครับ โอเคไหมครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์ฝากมาบอกนะครับความเสี่ยง ในทุกสิ่งที่ทำเกิดจากความไม่รู้ในสิ่งที่คุณทำครับ ทำอะไรก็ตามถ้าคุณไม่รู้ในสิ่งที่คุณทำเสี่ยงดังนั้นครับจะลงทุนจะทำธุรกิจจะทำนู่นนั่นนี่เสี่ยงดังนั้นถ้าคุณไม่รู้จริงจงเรียนให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ครับพัฒนาตัวเองให้รู้จริงในสิ่งที่คุณทำแล้วจะไม่มีอะไรเสี่ยงครับ สุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะจบสิ่งที่เราจะทำหลังจากประชุมจบนะครับ 1. เราจะ after meeting ก่อนกลับบ้าน5นาทีนะครับ 2. นัดหมายกับ upline หรือผู้แนะนำคุณหรือโค้ชของคุณนะครับว่าจะเจอกันอีกทีวันไหนจะไปงาน welcome เจอเมื่อไหร่นะครับทุกวันอะไรงาน lucky รายเดือนเมื่อไหร่และสอนงาน5สอนเมื่อไหร่นะครับนัดหมายกับ upline ไว้นะครับ 3. สมัครและซื้อสินค้าได้เลยตั้งแต่หลังจะจบประชุมนี้นะครับ 4. ครับซื้อสื่อและเครื่องมือของระบบได้เลยนะครับหลังจากจบประชุมนี้ และก็อย่าลืม5เริ่มต้นนะครับ รายละเอียดสอบถาม upline ครับ ขอฝากไว้นะครับอันนี้เป็นช่วงจบนะครับหาเงินน่ะใช้ไม่นานก็หมดแต่หาสินทรัพย์มีเงินใช้ทั้งชีวิตครับ คุณจะหาอะไรล่ะครับเงินหรือสินทรัพย์ครับ จงอย่าใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อหาเงินใช้ในแต่ละเดือนแต่จงหาเงินและเวลามาสร้างสินทรัพย์เพื่อให้มีเงินใช้ทั้งชีวิตครับ นี่คือโมเดลชีวิตครับจะทำงาน40ปีแล้วใช้ชีวิต15ปีแล้วตาย หรือจะทำงานแค่5ปีแล้วใช้ชีวิต50ปีครับ เราเลือกเกิดไม่ได้เราเลือกตายไม่ได้แต่ตอนมีชีวิตอยู่เราเลือกได้ครับว่าเราจะมีชีวิตแบบไหนครับคุณเป็นผู้เลือกครับ สุดท้ายขอฝากไว้ว่าทำธุรกิจนี้แล้วได้อะไรบ้างนะครับ12อย่างที่จะได้จากแพ็กเกจความสำเร็จในธุรกิจของ Spider Group นะครับสำเร็จที่นี่จะได้12อย่างนี้พร้อมๆกันไม่เอาก็ไม่ได้ครับ มันได้เองครับ เหมือนประมาณอารมณ์เดียวกับซื้อของที่แมคโดนัลล์ครับซื้อเป็นชุดอยากจะกินแฮมเบอร์เกอร์อย่างเดียวดันแถมเฟรนช์ฟรายกับโค้กด้วยครับอารมณ์เดียวกันครับมันแถมเป็นแพ็กเกจครับจำเป็นต้องให้หมดนะครับ1ครับคุณจะได้อิสรภาพทางการเงิน 2 อิสรภาพด้านเวลา มีเงินใช้ไร้กังวลมีเวลาใช้ไร้กังวลทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรกับใครและนานขนาดไหนก็ได้ 3 สุขภาพดีไม่ต้องกังวลเรื่องสุขภาพหน้าดูเด็กดีไหมครับดูอ่อนวัยเหมือนพี่เบิร์ดธงชัยอะครับเหมือนมาช่าอย่างเงี้ย 4ครับสังคมน่าอยู่เพราะว่าสังคมในธุรกิจเราจะเป็นคนที่ถูกพัฒนาแล้วเป็นสินทรัพย์มนุษย์ถูกพัฒนาด้านจิตใจความเป็นผู้นำการรู้จริงในสิ่งที่ทำและมีวิสัยทัศน์ทุกคนครับ 5ครับครอบครัวอบอุ่นเพราะว่าครอบครัวก็ถูกพัฒนาแล้วทั้งครอบครัวครับ เป็นครอบครัวที่พัฒนาทั้งจิตใจแล้วครับ 6ครับได้รับการยอมรับจนกลายเป็นไอดอลเมื่อคุณสำเร็จในธุรกิจนี้ครับทุกคนจะมองคุณเป็นไอดอลครับ เพราะคนที่จะสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายโดยมีระบบจะไม่ได้ฟุกๆมาสำเร็จครับจะถูกพัฒนาตัวเองทั้งด้านจิตใจความงดงามจิตใจความเป็นผู้นำและวิสัยทัศน์ต่างๆจนกลายเป็นบุคคลที่สำเร็จดังนั้นคุณสำเร็จในธุรกิจนี้แปลว่าคุณเนี่ย transform ตัวเองแล้วครับ เปลี่ยนแปลงตัวเองเรียบร้อยแล้วจึงสำเร็จดังนั้นคุณจะกลายเป็นไอดอลที่ไปที่ไหนมีแต่คนอยากจะขอจับมืออยากจะขอลายเซ็นอยากจะเจอตัวจริง อุ้ยพี่พรพี่โจคุณจอนโค้ชพรโค้ชจอนอยากเจอมานานและได้ยินแต่เสียงในซีดี เห็นแต่ใน YouTube เพิ่งจะเจอตัวจริงวันนี้นี่แหละครับเป็นไอดอล7ครับได้ช่วยเหลือผู้คนจำนวนมาก พวกเราอยากช่วยคนไหมล่ะครับ
ยาก
รู้ไหมครับว่ายิ่งรวยเท่าไหร่ยิ่งมีอำนาจช่วยคนได้มากเท่านั้น หลายคนคิดว่าเอ๊ะจะช่วยคนไม่ต้องรวยเลยคุณลืมไหมล่ะครับตอนที่น้ำท่วมกรุงเทพจำได้ไหม คนที่ช่วยคนได้มากที่สุด คือคนที่รวยที่สุดนะครับเขาบริจาคที่เป็นล้านอย่างเงี้ยหรือเป็นแสนน่ะแล้วยิ่งไปใช้แรงช่วยด้วยยิ่งสุดยอดถูกไหมครับแต่คนจนช่วยอะไรได้ใช้แรงพอได้เนาะ แต่ว่าเงินคงจะช่วยอะไรไม่ได้มากเนาะ สรุปเลยนะครับความรวยคืออำนาจแห่งการช่วยคนครับ อย่าเกลียดความรวยครับ ถ้าคุณเกลียดความรวยคุณจะจนครับ8ครับส่งต่อความสำเร็จให้กับคนอื่นได้9มีการศึกษาและมรดกให้ลูกหลานได้โอนมรดกที่เป็นธุรกิจดีๆให้ลูกอย่าโอนหนี้ให้ลูกเลยครับ10ครับมีบ้านและรถในฝันบ้านที่อยากอยู่ไม่ใช่บ้านที่จำเป็นต้องอยู่มีรถที่อยากขับไม่ใช่รถที่จำเป็นต้องขับ ได้เที่ยวทั่วโลกไปประเทศไหนก็ได้ที่อยากจะไปไม่ใช่ไปที่เดิมที่เคยไป เพราะมันไปได้แค่ที่นั่นน่ะมันไปที่อื่นไม่ได้ <laughs> สุดท้ายทำเสร็จแล้วเสร็จเลยไม่ต้องทำอีก ชอบข้อไหนล่ะครับ ถ้าชอบทุกข้อคุณจะได้ครบทุกข้อครับเพราะนี่คือแพ็กเกจไม่เอาก็ไม่ได้มันได้ทุกข้อครับ นี่คือทำธุรกิจกับ Spider Group จะได้ครบ12ข้อถ้าไม่ทำจะเกิดอะไรขึ้น5ข้อครับ ถ้าไม่ทำคุณต้องทำงานหนักตลอดชีวิตเพื่อหาเงินครับ 2. ไม่สามารถหยุดกังวลเรื่องเงินได้ตลอดชีวิตครับทั้งชีวิตต้องกังวลเรื่องเงินตลอดชีวิตไม่ว่าคุณจะมีเงินในบัญชีกี่บาทก็ตาม จำนวนเงินในบัญชีไม่ได้การันตีว่าคุณจะไม่กังวลครับคุณจะกังวลว่ามันจะหมดเมื่อไหร่เพราะคุณไม่รู้วันตายครับ ต่อให้คุณรู้วันตายของตัวคุณคุณก็ไม่รู้วันตายของคนที่คุณรักครับ คุณไม่มีวันหยุดกังวลได้ว่าเงินที่คุณมีจะพออยู่จนตายไหม อย่าลืมครับตอนคุณอายุมากแล้วคุณจะทำงานหนักไหมล่ะครับ ตอนนั้นไม่ทำงานแล้วเงินเหลือเท่าไหร่ล่ะครับตอนไม่ทำงาน และอยู่ได้กี่ปีล่ะ แล้วคุณรู้ไหมคุณจะเสียชีวิตตอนไหนจะหมดอายุขัยตอนไหนคุณหยุดกังวลไม่ได้ครับ และยิ่งเงินพร่องยิ่งกังวลครับ3ครับ ถ้าไม่ทำธุรกิจนี้และไม่มีอิสรภาพเป็นการเงินจะต้องเป็นภาระให้ลูกหลานและรัฐบาลเมื่อหมดวัยทำงาน เห็นหน้าแมวแล้วรู้สึกยังไงครับ ได้โปรดเถอะ ขอพ่อหน่อยพ่อตังหมดแล้วลูก ขอตังหน่อย คงไม่มีใครอยากจะเป็นภาระให้ลูกหลานถูกไหมครับ หรือไม่ก็รัฐบาลก็ได้เดือนละ600อ่ะ รัฐบาลขอเดือน600 4ครับมีข้อจำกัดในชีวิตที่ถูกกำหนดด้วยเงินที่มีอยู่ครับ อยากจะซื้อนาฬิกา เรือนนี้ซื้อไม่ได้แพงเกิน อยากจะซื้อเสื้อจับแต่ราคาครับ อยากจะกินอาหารดูแต่ราคาครับเวลาจะกินอะไรต้องดูราคาว่าอันไหนถูกที่สุดแล้วค่อยมาดูว่ามันคืออะไร แล้วค่อยซื้อใช่ไหมครับไม่ได้ใช้ชีวิตหรอกครับมันแค่ใช้ชีวิตตามเงินที่คุณมีครับ ไปเที่ยวเลือกที่เที่ยวได้ไหมไม่ได้ต้องเที่ยวในที่ที่เที่ยวได้ไม่ใช่อยากเที่ยวครับ5ครับไม่มีวันรู้ว่าอิสรภาพที่แท้จริงคืออะไรทั้งครอบครัวครับ อย่าลืมนะคุณสำเร็จคนเดียวครอบครัวคุณสำเร็จด้วยครับ แต่ถ้าคุณไม่สำเร็จนั่นหมายความว่าครอบครัวคุณก็ไม่สำเร็จเหมือนกัน อย่าให้ลูกของคุณต้องเริ่มต้นชีวิตเริ่มศูนย์ใหม่เหมือนคุณเลยครับ คุณสามารถส่งต่อมรดกที่ดีๆอย่างนี้ให้ลูกหลานได้ด้วย โอเคครับคนที่คุณรักรอคุณอยู่ครับสุดท้ายก็ขอทุกท่านนะครับมีอิสรภาพทางการเงิน ครบ12ข้อเมื่อกี้เลยเนาะแล้วก็ได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการครับสวัสดีครับ